สวัสดีครับ กระผมเด็กชายณภัทร เพียสา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
กระผมเด็กชายนวพล มิแสงนิน อยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ
ดิฉันเด็กหญิงปิยอร กองศรี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
มีครูที่ปรึกษาคือคุณครูพรปวี หากวี และคุณครูธาราทิพย์ กุลกดี พวก
เรามาจากโรงเรียนวัดช่างทองบุญบำรุงราษฎร์ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานการทดลองมีชื่อว่า น้ำยาล้างจานใช้ได้จริง ทำด้วยใจ
ที่มาและความสำคัญ การบริโภคอาหารเป็นความจำเป็นของมนุษย์ในการดำรงชีวิตอยู่เพื่อการเจริญเติบโต และเพื่อนำพลังงานที่ได้รับจากการบริโภคอาหารไปใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือภาระการทำความสะอาดภาชนะและอุปกรณ์ ซึ่งสิ่งที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้คือการกำจัดคราบสกปรกที่ติดกับภาชนะและอุปกรณ์ที่ล้างออกยาก อีกทั้งมักมีกลิ่นเหม็นคาวติดอยู่ กลุ่มของพวกเราจึงมีแนวคิดในการทดลองทำน้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจขึ้นมา โดยอาศัยหลักของแรงตึงผิว ที่จะช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกให้หลุดออกอย่างง่าย มีต้นทุนต่ำ สามารถทำใช้ได้เอง และยังประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วย จุดมุ่งหมายของโครงงาน 1. เพื่อหาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำน้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ 2. เพื่อทำน้ำยาล้างจานอย่างง่าย 3. เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้อื่นศึกษาและนำไปพัฒนาต่อ ปัญหาหลังรับประทานอาหารเสร็จ มีอาหาร หลังรับประทานอาหารเสร็จ ภาชนะมีการปนเปื้อนอาหารจะทำอย่างไร สมมติฐานน้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ สามารถขจัดคราบสกปรกที่หลุดออกบนภาชนะที่เปื้อนได้
เอกสารที่เกี่ยวข้อง น้ำยาล้างจาน คือสารชำระล้างที่ใช้ช่วยในการล้างจาน มีส่วนผสมของสารลดแรงตึงผิวที่มีการระคายเคืองต่ำ ประโยชน์หลักของน้ำยาล้างจานก็คือการใช้ล้างภาชนะและเครื่องครัวหลังจากประกอบอาหารเสร็จแล้ว น้ำยาล้างจานจะช่วยขจัดคราบไขมันและสิ่งสกปรกหลุดออกจากภาชนะ แรงตึงผิวคือแรงต้านที่ผิวหน้าของของเหลวใดๆ จะเป็นแรงเกาะติดระหว่างโมเลกุลที่ผิวของของเหลว ของเหลวที่มีแรงตึงผิวสูง จะเป็นแรงเกาะติดระหว่างโมเลกุลมาก ทำให้ควบคุมรูปร่างให้มีพื้นที่ผิว ฝรั่งเป็นไม้ยืนขนาดกลางทรงพุ่ม มีลักษณะกลมทรงรี มีรสชาติหวาน กรอบ มีกลิ่นหอม มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เขตร้อนในประเทศอเมริกากลาง ซึ่งฝรั่งนั้นนิยมปลูกมากกันในหลาย ๆ ประเทศ และฝรั่งนั้นยังมีคุณประโยชน์สรรพคุณทางยาเช่นกัน และสามารถนำมารับประทานหรือทำเป็นเครื่องดื่มได้ ฝรั่งผลไม้ช่วยลดน้ำหนัก ฝรั่งนั้นอุดมไปด้วยวิตามินซีและวิ ตามินเอมากกว่ามะนาวถึง 4 เท่า ทำให้ฝรั่งนั้นมีคุณค่าในการสร้างความต้านทานโรคหวัดได้เป็นอย่างดี วิธีการดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ 1. ฝรั่ง 2 ลูก 2. F24 100 ml 3. N70 250 ml 4. สีผสมอาหาร 1 ขวด 5. เกลือ 100 ml 6. น้ำ 1.5 ลิตร 7. กะละมังอลูมิเนียม 8. ทัพพีคน 9. มีด 10. เขียง 11. หม้อ 1 ใบ 12. บีกเกอร์ 250 ml 3 ใบ 13. บีกเกอร์ 100 ml 2 ใบ วิธีการดำเนินงาน 1. ประชุมวางแผนการดำเนินงาน 2. ออกแบบการทดลอง 3. ทำการทดลอง
ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. นำฝรั่ง 2 ลูกมาล้างน้ำให้สะอาด และผ่าครึ่ง จากนั้นสับให้ละเอียดพอประมาณ และนำฝรั่งที่สับลงไปต้มในน้ำเดือด จากนั้นปิดแก๊สและทิ้งไว้ให้เย็น ขั้นตอนต่อไปคือนำน้ำฝรั่งที่ต้มทิ้งไว้ 1 คืน และจากนั้นใส่ F24 และ N70 ลงไปและเกลือ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน และทิ้งน้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ 5-8 ชั่วโมง จะขั้นตอนต่อไปคือ น้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ สามารถเติมสีและกลิ่นได้ความต้องการของทุกคน หลังจากนั้นนำน้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ ใส่ลงผลิตภัณฑ์ที่เตรียมไว้ จากนั้นจะได้น้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ
ผลการดำเนินงาน เนื่องจากโมเลกุลของน้ำยาล้างจานมีส่วนประกอบของส่วนที่มีขั้วและไม่มีขั้ว ส่วนที่มีขั้วจะจับกับน้ำ ส่วนที่ไม่มีขั้วจะจับกับสิ่งสกปรกให้หลุดออก ตารางแสดงผลการทดลอง 1. ขจัดคราบและความสะอาด น้ำยาล้างจานทั่วไปสามารถขจัดคราบมันได้ดีเท่ากัน และน้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจสามารถขจัดคราบมันได้ดีเท่ากัน 2. กลิ่น น้ำยาล้างจานทั่วไปมีกลิ่นที่หอมกว่า และน้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจมีกลิ่นที่หอมน้อยกว่า 3. ปริมาณในการใช้ น้ำยาล้างจานทั่วไปมีปริมาณในการใช้มากกว่า และน้ำยาล้างจานใช้ได้จริงมีปริมาณในการใช้น้อยกว่าน้ำยาล้างจานทั่วไป ตัวแปรต้น น้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ ตัวแปรตาม น้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ สามารถกำจัดคราบสิ่งสกปรกให้หลุดออกบนภาชนะที่ปนเปื้อนได้ ตัวแปรควบคุมชนิดและปริมาณที่ใช้ในการทดลอง ประโยชน์และผลที่จะได้รับ 1. น้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ สามารถกำจัดคราบสิ่งสกปรกที่อยู่บนภาชนะที่เปื้อนให้หลุดออกอย่างง่าย 2. ได้น้ำยาล้างจานอย่างง่ายที่มีต้นทุนต่ำ 3. นักเรียนที่อยู่ในโครงงาน ได้นำวิธีการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในวิธีการทางได้จริง และ 3และรู้จักการทำงานเป็นทีม และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ระยะเวลาในการดำเนินงาน ระยะเวลาในการระหว่างวันที่ 21 สิงหาคม 2566 ถึง 8 กันยายน 2566
ขั้นสรุปผลการดำเนินงาน จากที่ได้ผลิตน้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ พบปัญหาคือน้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ ผลิตมาจากฝรั่ง ฝรั่งเป็นผลไม้ที่ไม่ค่อยมีกลิ่น แล้วเวลานำฝรั่งไปต้มในน้ำจะทำให้กลิ่นของฝรั่งเจือจางเพิ่มขึ้น ประโยชน์ของน้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ 1. ประหยัดเวลา 2. ประหยัดค่าใช้จ่าย 3. สามารถล้างภาชนะในครัวเรือนได้ ข้อเสนอแนะ น้ำยาล้างจานทั่วไปจะมีกลิ่นและสีที่ชัดกว่า แล้วรูปร่างของผลิตภัณฑ์ที่บรรจุมีลักษณะที่สวยกว่า น้ำยาล้างจานใช้ได้จริงทำด้วยใจ มีกลิ่นที่ไม่ชัดเจน เพราะว่าเนื่องจากฝรั่งมีกลิ่นที่น้อยอยู่แล้ว เราเลยจะนำไปต่อยอดคือ ใช้วัสดุอุปกรณ์จากธรรมชาติ เช่น อัญชันเติมสีฝรั่งขออภัยครับ ใบเตยเติมทั้งสีทั้งกลิ่น ตะไคร้เติมกลิ่น วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ